สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนคนบันเทิงแฟนคลับส่งกำลังใจวินัย ไกรบุตรหลังเห็นคลิปนี้จากที่ทราบกันว่าเมฆ วินัย ไกรบุตรนักแสดงรุ่นใหญ่ชื่อดังมากความสามารถมีอาการป่วยโรคตุ่มน้ำพองทำให้ต้องรักษาตัวนานนับปีอาการดีขึ้นตามลำดับแต่ล่าสุดทราบว่าตุ่มน้ำพองกลับมาขึ้นอีกครั้งทั้งตัวรอบนี้ถือว่าหนักสุดเพราะว่าภูมิเด้งหลังฉีดวัคซีนโควิดเข็มที่สองสำหรับเรื่องเศรษฐกิจครอบครัวตอนนี้มีหนี้เพิ่มรวมๆแล้วที่มีหนี้ตอนนี้ประมาณสองล้านบาทและยืนยันไม่ขอรับบริจาคล่าสุดในอินสตาแกรมของวินัย ไกรบุตรได้โพสต์คลิปกำลังนอนบนเตียงและถูกป้อนข้าวด้วยไม่สามารถลุกมากินเองได้โดยคลิปนี้ทำเอาโลกออนไลน์กดไลค์และแชร์กันออกไปอย่างแพร่หลายเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากต่างบอกว่าสู้ๆนะคะอีกท่านบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะอีกท่านบอกว่าสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับนะอีกท่านบอกว่าหายไวๆนะคะอีกท่านบอกว่าหายไวๆนะครับพี่พี่ทำได้ค่ะหนูเชื่อนะคะอีกท่านบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะครับหายไวๆครับผมเป็นต้นอย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับเมฆ วินัย ไกรบุตรด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ